เก้า ถามว่ากินหนเดียวไม่เที่ยวกิน แก้ว่า สิ้นอยากดูรู้ไม่หวัง ในเรื่องเห็นต่อไปหายรุงรัง ใจก็นั่งแท่นนิ่งทิ้งอาลัย
หมายถึง จิตเกิดความรู้ความเห็น เกิดความเบื่อ ความอิ่มพอ ก็หมดสงสัย รู้หมดจบในสิ่งที่ถูกรู้ถูกเห็น กายและจิตนี้ ก็พบความสงบ มั่นคง วางเฉย